เพราะอะไรบนดาดฟ้ามันมีอะไรวะ
ก็มีที่นั่งลูกแต่มันตากแดดมันร้อนลูกเขาเลยไม่ไปนั่งกันลูกเขาจะมานั่งตอนเย็นๆลูก นี่แม้เราอยู่หลังวัดถ้ำเสือเห็นไหม นี่อันนี้มีนาคาเฟ่ใช่ไหมเนี่ย จริงก็มีคาเฟ่หลายอันเหมือนกันนะ
ป้าที่มันรู้
มันมีหลายอันนะเนี่ยขึ้นไปข้างบนก็ได้ไอ้ข้างๆนั้นก็สวยนะสะพานคาเฟ่อะสะพานนา อันนี้มันเป็นมีนาใช่ไหม
ใช่ไหม
มีรถไถด้วยรถไถ ลงไปดูได้ มีหอยด้วยหอยมันปีนขึ้นมาเองนะเนี่ย
ไหน
นี่ไงในรถนี่ไง
ไหนให้พี่เห็น ทำไมหอยมันไม่ขยับเลย
สะพานมอญอีกตั้ง234กิโลเมตร แต่อันนี้วัด
อ๋อแม่ไม่มาเดินเล่นหรอก
ถ้ำเสือสวยมากนะครับเนี่ยวัดถ้ำเสือนะ อยู่หลังวัดถ้ำเสือเลยนะครับมีคาเฟ่หลายอันนะ
เพราะ ถึงจะสูงแต่ดูนี่
เดี๋ยวเราไปนั่งกินกันก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะไปวัดถ้ำเสือกันต่อนะครับนี่มีนาคาเฟ่ฮะ
เพราะ ตามกับพ่อกันมา
ลื่นตกไปเชิญเชิญเชิญ
ไปถ้ำ
crazy
คือก็จะให้เพื่อนจิตใจ
เฮ้ย อู้สวยจัง
จบทำไม
ไปดูสิ
จบทำไม
เฮ้ยมีสะพานตรงนี้ด้วย โอ้นี่ไงบันไดที่ขึ้นตรงๆมาเมื่อกี้ <laughs> โอ้โหอย่างชันเลย กลัวเลยอ่ะ ตามไม่ลงไปแล้วลูกอันนี้เร็วไปไหว้พระกันเร็ว
น้ำเปล่า มีแต่น้ำเปล่าน้ำเล่นเปล่าไม่มี
ไอ้นี่สวยจัง ไหนขึ้นไปดูข้างบนกันเร็ว ไอ้ดูที่จะ โอ้โหข้างในก็มี นี่หลวงพ่อนี่ลูกไหว้หลวงพ่อก่อน นี่นะนี่หลวงพ่อ องค์ใหญ่ไหมล่ะต้องมาไหว้ไหมลูกขอพรเนี่ยประทานพรสมใจเนี่ย
นี่หลวงพ่อ
เนี่ยหลวงพ่อประทานพรสมใจนี่ลองหลวงพ่ออ่านสิหลวงพ่อชินประทานพรเห็นไหมลูก หน้าตักกว้าง5 วา 3 ศอก9 นิ้ว สูง9 วา9 วาก็ประมาณ15 เมตร
15 เมตรเลยเหรอ
ใช่ครับเห็นไหม
โอ้15 เมตร
โอเคเดี๋ยวเราจะถ่ายกันต่อนะครับเรามาไหว้กันก่อนนะ ครับ สวยงามจริงๆครับสาธุสาธุ ทำไมดังจัง พับก่อนลูกพับก่อน
ไม่ใช่แปลก
ค่อยๆลงนะลูก ไปแล้วเราลงกันไปนะครับ
อุ้ยทำกลัวปัดเสียวอะ
ทุกคนจับ
เสียว จะพับได้ทำไมตรงนี้มันไม่มีอะ
โอ้ยไม่ถึงหรอกวันนี้ ให้พ่อลงก่อนนะพ่อจะได้ลงไปบังให้มา นะครับจับฝั่งเดียวพ่อลูก
แต่ว่าที่คนไทยรู้สึกว่ามันได้กลิ่นไอเป็นปุ้น
ใช่น่าจะฝุ่นเยอะอยู่นี่ไง
ๆ
เห็นไหม
จาง
นี่นะครับบรรยากาศอันนี้ โอ้4 กุมภาพันธ์ 2533
ตอนเราเกิดได้ประมาณ
2 ปีพ่อกับแม่ยังเป็นเด็กอยู่เลย
วันนี้
อ่ะเราอ้อมไปทางนี้ก่อนตอนลงเพราะว่ามันจะได้ไม่ผ่านในตรงหวาดเสียวตรงนั้น
กลัวเสียวอ่ะ
ครับ
ลิฟต์เสียนะครับ
ควรที่จะเดินแบบมี
เรามาที่นี้ได้ฝึกความอดทนเต็มที่นะครับก็คือ
ความเสียว
ลิฟต์
แล้วก็อย่าลืมไปฉีดแอลกอฮอล์ด้วย
เสียนะครับแล้วก็ สลิงที่ลากขึ้นมาก็เสียนะครับที่ทางเดินขึ้นเขานะ
เขียวอย่างแบด
เราก็เลยต้องแบบ
เราก็ได้ใช้ความอดทนเต็มที่นะครับมีรูปวาดสวยงามนะครับ
หนูเขียว
รูป
เขียว
พระพุทธเจ้านะครับนี่รูปนางโทกับนาง ถานาคราชนะครับ
นะคะ
เยอะเลยนะครับ รูปวาดยังสวยงามอยู่นะครับสียังสดใสอยู่นะ
ตอนนี้เราอยู่ที่
แต่ตรงนี้ต้องกั้นบันไดนี้ จะอันตรายนิดนึงนะครับต้องระวังนะครับตรงทางขึ้นลงบันไดตรงนี้จะมี ช่องระหว่าง ทางขึ้นบนชั้นนะครับตรงนี้ระวังเด็กตกนะครับ จะเป็นเหมือนกันทุกชั้นนะครับต้องระวังทุกชั้นนะครับตามค่อยๆเดินนะลูก
ตามมาล่างมาก่อน
ชั้นนี้เป็น
ข้างล่างก็ร้อน
พระบรมฉายาลักษณ์นะครับของ บูรพมหากษัตริย์ของไทยนะครับ
ตามถ้าตกมันจะ
ทุกราชวงศ์นะครับตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะครับ จนถึงตอนนี้เนาะ
สีแดง
โอ้
เขามา
นี้ภาพรบกันเนาะสมัยโบราณ ไว้ให้ลูกหลานได้ดูได้ชมนะครับ
แล้วเข้าด้วย
ทีนี้เราจะลงกันไป เดี๋ยวพี่เขาขึ้นก่อน เมื่อกี้เรามาถึงไหนแล้ว นี่ฝั่งนี้เราไหว้แล้วใช่ไหม เหลือเจดีย์ เจดีย์นี้เป็นเจดีย์แบบจีนเนาะ มองมาจากทุ่งนานี่สวยมากนะ มองมาจากทุ่งนานี่สวยมากนะครับ จะมีพระพุทธรูปปางต่างๆนะครับ จันนี้เริ่ม เบื้องแตกแล้ว วิวด้านล่างจะสวยมากนะครับ เฮ้ย มนุษย์น้อย มนุษย์น้อย <laughs> ไป นี่คือ มันปะการังเลยนะครับหินตรงนี้เนาะหินตรงภูเขานี่นะนี่เหมือนปะการังเลย นี่อาจจะเป็นทะเลก็ได้นะเนี่ยสมัยก่อน นี่เหมือนปะการังเลยนะครับ
มาเร็วพ่อไม่รีบเดินทางเดินมันไกลแล้วพ่อไม่
นี่เราจะเดินลงทางนี้นะครับเพราะว่าทางนั้นมันชันเกินเนาะ แล้วมันชันเกินกลัวมันจะแบบตกลงไปอ่ะน่ากลัว
มันไม่มีชุดดินเนอร์เลยเหรอพ่อ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพาไปซื้อ
ตรงนี้ก็จะเป็นถ้ำเสือนะครับ เราจะเข้าไปถวายสังฆทานนะครับ เข้าไปถวายสังฆทานแล้วก็มีถ้ำฤาษีด้วยนะครับในนี้นะ ก็จะเป็น เสร็จแล้วเราก็จะไปไหว้หลวงปู่ชื่นสรีระสังขารต่อนะครับผม แล้วก็ แล้วเราก็ลงมาดูข้างล่างนะครับ ก็จะมี มองขึ้นไปก็สวยงามนะครับ แล้วก็จะมีตลาดด้วยนะครับ ขายของครับของ พ่อค้าแม่ค้านะครับที่อยู่ที่วัดเนาะ แม่ลูกจะซื้ออะไรกันเนาะ ก็กลับมาไหว้นะครับ มาไหว้สักการะบูชาก็ขอพรให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองกันนะครับผม
ไป
สำหรับเพื่อนๆที่อยากมาก็มาเลยนะครับ
คือใหญ่จนมีคนมาขายของเลยนะคนมาเที่ยวเยอะเห็นไหม <laughs> มันใหญ่มาก ดูดิ ชามชุรี ชามชุรี
ต้นเดียวใบเยอะมากเลย
ดูดิต้นเดียวมันใหญ่ได้ขนาดนี้เลยโอ้โหไม่เคยเห็นนะเนี่ยบ้านเราก็ไม่มี เห็นไหมปกติที่บ้านพ่อมันจะมีแค่ต้นนู้นน่ะแค่ต้นเล็กๆน่ะนะต้นเล็กๆน่ะต้นนู้นน่ะ แต่ว่าต้นแบบนี้ไม่เคยมีนี่ที่บ้านนะมันใหญ่ขนาดนี้นะโอ้โหมันใหญ่อะไรขนาดนั้น
ไม่ใช่
ไหนไหนไหนมาดูข้อมูลสิดูข้อมูลมาดูข้อมูลกันว่ามันใหญ่มา ปลูกมากี่ปีแล้ว อายุมากกว่า100ปีเห็นไหมลูกชื่อต้นจามจุรีอายุมากกว่า100ปีขนาดเท่า10คนโอบ โอ้สูงประมาณ20เมตร โอ้เกิดเองตามธรรมชาติด้วยนะเนี่ยในพื้นที่ของกองการสัตว์และเกษตรกรมที่1กรมการสัตว์ทหารบก จังหวัดกาญจนบุรีเห็นไหม ต้นจามจุรี
พ่อไปเข้าร่มกัน
อยู่ที่ ว้าว ใหญ่มากใหญ่มากๆ
ใหญ่ รู้สึกต้นหนึ่งมันแบบอ้วนมากเลยนะ
โอ้โห <laughs> ไปดูต้นมัน ใหญ่ขนาดนั้น
ต้นจามจุรีในเมนูบอกก็มีนะ
เอาไป ดูดิมีเหรอใหญ่ขนาดนี้นี่นะ ดูดิ ดูรากมันดิดูรากดูราก ต้องเรียกว่าอะไรเนี่ยต้องเรียกว่าปู่ทวดแล้วมั้งเนี่ย ตั้ง100 ปีแล้วเนี่ย
แล้วเขาห้ามกระโดดนะพ่อ
ใช่ใช่ห้ามเหยียบรากนะลูก ห้ามลงไปข้างล่างนะ
ทำไมอ่ะ
ห้ามเหยียบรากนะครับเพราะว่ารากมันอาจจะเสียหายได้ ดูดิต้องเรียกว่าปู่ทวดจามจุรีนะเนี่ย100 ปีแล้ว ใหญ่มาก
ป้ามันอายุได้ถึงเท่าไหร่อ่ะ
มีศาลด้วยนะมีศาลให้ไหว้ด้วย ศาลนี่คืออะไรเนี่ยอย่าบอกนะว่าคือศาลเจ้าแม่จามจุรีนี่เหรอ นั่นไงศาลเจ้าแม่จามจุรีเดี๋ยวไปไหว้กันดีกว่า เดี๋ยวมาดูทางนี้ โอ้ใหญ่นี่ติดถนนเลยเนาะแล้วเราก็จะตรงไปทางนู้นอีก อันนี้คือศาลนะครับ แม่มายัง
ยังไม่มา
โอ้ดูดิ ใหญ่กว้างมากเลยออกใหญ่จนออกไปถนนแล้วนั่นน่ะเลยออกไปถนนแล้วน่ะใหญ่มากเลย มาเริ่มเทิมเลย โอ้ใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสะพานข้ามแม่น้ำแควกันต่อนะครับเนี่ย ใหญ่มาก วันนี้เรา นี่ไง ทำโฆษณาอะไรตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
เอา
จังหวัดกาญจนบุรีครับเนี่ยเห็นไหม
อะไรนะ กาญจนบุรีนะคะ อยู่ที่อะไรนะ ทางรถไฟสายมรณะเหรอ
สะพานไม่ใช่ครับ สะพานข้ามแม่น้ำแควครับ
ทางรถ
ทางรถไฟสายมรณะเดี๋ยวจะไปต่อไปครับพรุ่งนี้ถึงจะไปครับให้ไปนอนก่อนนี่แม่น้ำแควนะครับแม่น้ำแควใหญ่นะ ข้ามเดินข้ามไปสองฝั่งเลยนะเนี่ยเป็นทางรถไฟนะครับ
ไม่เห็นปลาสักตัวเลย
ดูดิ มีวัดจีนด้วยมีวัดจีนด้วยเห็นไหม
แม่ยืนรอทางอยู่ตรงนี้นะ
วัดจีนด้วยทามจะเดินข้ามไปเลยเหรอลูก
หาอยาก
พ่อจะไม่ข้ามไปฝั่งนู้นแล้วนะพ่อแค่อยากมาเห็นเฉยๆ
เดินให้เจอ เดินให้เจอ จุดซึ่งไม่ได้
จุดอะไร เอาให้แม่รอตรงนี้ก็ได้แล้วทำกับพ่อเดินข้ามไป
พ่อมันตรงนี้
เดินตรงกลางดีกว่าลูกตรงกลางปลอดภัยกว่า
ทำวิธีเด็ดให้ดูตรงนี้
เมื่อกี้เราข้ามมาสะพานตรงนู้นนะแล้วก็ ข้ามมาตรงนี้
อ้อเดินมาดูนี่นะคะมีทีเด็ดให้ดู
มีน้ำวนด้วยเห็นไหมลูกเห็นไหมน้ำไหลแรงจนน้ำวนด้วยเห็นไหมน่ะตกลงไปลอยว่ายน้ำไม่ทันน่ะตายเลยนะลูกน่ะน้ำวนน่ากลัวมากเลย นี่นะครับมีน้ำวนด้วยนะอุ้ยเสียวโทรศัพท์ตกมาเสียวเสียว
พ่อดูนะ จะพามาเห็นตาย
ไหน
ไปเที่ยวทะเลนางเรือหลงเรือ
โอ้หล่องตาย
แล้วพ่อยังขายคลิปอยู่ใช่ไหม
เอาคุณยายเอาอะไรมาขายน่ะ คุณยายเอาอะไรมาขาย
ขายคลิปล่ะ
ปล่อยปลาไปห้อยกันเร็ว
พ่อทำไมไม่ถ่ายคลิป
ก็ถ่ายอยู่นี่ไงครับนี่ไงถ่ายอยู่นี่พ่อร้อนอยู่ ระวังพ่อกลัวทำตกรูน่ะนะทำเดินข้ามไปข้ามมาเนี่ย
กลัว
เนี่ยมีชาวต่างชาติมีอะไรมาด้วย
ทำไงดี กลัว
มาเห็นแล้วเห็นไหมนี่
กลัว
เป็นเหล็กนะครับเนี่ยเป็นเหล็ก ก็เราเดินก็ระวังนะครับมีช่องตรงนี้เนาะ
กลัวทำไง
เดินกลับเราก็เดินกลับครับอ่ะแล้วกลับไปหาแม่กัน โอเคเดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะครับอาจจะไปที่สวนไทรโยคกันต่อนะครับนี่เรามาเห็นกันแล้ว อลังการอยู่นะเดี๋ยวพ่อขออ่านที่เขาเขียนอะไรไว้เนี่ย มันเป็นภาษาปากีส นี่ไง
มีโซลาร์เซลล์ด้วย
อะไรนี่ เขียนว่าอะไรเนี่ย โอ้
กลัว ทำกูทำตกช่องนะ
โตเกียวเจแปน ไป
กลัวตกช่องเหรอพ่อทำไง
พอตกช่องก็เดินมาตรงนี้ครับไม่ต้องข้ามเดินมาทางนี้ครับ ไปแม่ไป ไปไซโยกกันดีกว่าไปเล่นน้ำกันดีกว่า
ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนไทรโยคนะครับ รีสอร์ทนะ มีต้นนี่ฮะรถไฟสายมรณะนะที่เห็นนะ
ดูแล้ว
แล้วก็ มีแม่น้ำแควน้อยนะครับ อยู่ข้างๆตรงนี้จะเป็นที่เล่นดนตรีตอนกลางคืนนะครับ ตรงวงกลมตรงนี้นะ
พ่อกำลังถ่ายบรรยากาศ
บรรยากาศ รอบๆตรงนี้เป็นที่ ห้องอาหารนะครับ แบบนี้เนาะ ก็คืนนี้เราจะนั่งทานอาหารกันตรงนี้นะครับ ตรงนั้นเป็นแม่น้ำแควน้อยนะครับ ฝนเพิ่งตกเสร็จไปนะครับ ก็อากาศดีมากนะครับ ฝนตกแล้วพรุ่งนี้เราจะ ไปทางรถไฟสายมรณะนะแล้วก็ถ้ำกระแสนะครับเราจะไป
พ่อรีวิวอยู่พ่อจะไปทำเสียงใส่ทีหลัง
เดินดูนะครับ ไปไหว้พระแล้วก็ไปแผ่เมตตานะครับ
แล้วเราจะไปขึ้นรถไฟตรงไหนอะ
เจอกันพรุ่งนี้นะครับ